สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนตุลาคมปี 63 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะได้เป็นควีนนะคะ ราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ถือเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเงินนะคะ จะมั่งมีเงินทองและอำนาจนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนตุลานะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ เขาก็จะเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ หรือจะได้โชคจากเพศตรงข้ามนะคะ คุณผู้ชายอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ มีหัวหน้าที่ดี หรือมันจะมาในรูปแบบเงินทองหรืออะไรต่างๆนะคะ ช่วงนี้การเงินก็เริ่มดี เริ่มมั่นคง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ เปิดมาใบแรกก็ดีมากเลยนะ ชาวราศีเมษใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าบุญกรรมที่ทำแต่ปางก่อนกรรมเก่าหรือว่าช่วงนี้นะคะ ให้เร่งทำบุญกรรมดีไว้ ทำจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ใครจะทำไม่ดีกับเรา เขาก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับไปตัวเราก็เหมือนกันนะคะ ทำดีก็ได้ดี ทำไม่ดีก็โดนลงโทษ มีคนเห็นในสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเป็นทางด้านความรักนี่เขาเรียกว่าเจอปุ๊บก็จะสปาร์กเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ จะมาเร็วไปเร็วนะคะ ถ้าเป็นความรักนะ ไม่ได้ถือว่ายั่งยืนอะไรมาก แต่ผลบุญผลกรรมที่คุณทำไว้นะคะ มันจะส่งผลกลับมาหาคุณทำดีแน่นอนนะคะ ได้ผลดีตอบแทนแน่ ช่วงนี้ทำกิจกรรมทางด้านศาสนา เร่งทำบุญดีเข้าไว้นะคะ นี่นะ มันไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก แต่จะเป็นผลบุญที่คุณทำมานั่นแหละ มันจะกลับมาช่วยส่งเสริมให้คุณดีนะคะ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ใบที่3นะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง เขาเรียกว่าตำแหน่งของบ้านครอบครัวญาติผู้ใหญ่ 7ดาบ ช่วงนี้นะคะ อะไรเทาๆ อะไรที่มันไม่ดี ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ จะมีคน เห็น อาจจะมีคนเห็นหรือว่ารู้ในสิ่งที่คุณทำ นะคะ หรือตัวเราอยู่ในจุดที่ไม่ดีมากๆ ให้ออกมาซะ หรือระวังเกี่ยวกับคนอื่นนำความเดือดร้อนมาให้ เรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆนะคะ แต่ถ้าท่านที่ขายหวยปล่อยเงินกู้อย่างเงี้ยก็ถือว่า ดีนะ เป็นเทาๆนะคะ แต่ก็ระวังด้วยนะ จะโดนเพ่งเล็งอยู่ นะคะ ตัวนี้นะ เพราะว่าเหมือนแบบ ทำอะไรผิดแล้วก็แอบๆอะนะคะ ตัวนี้นะ ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง แล้วก็ใบที่5 ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ 2 ใบนี้จะ พยากรณ์พร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น 9 และก็ 8 เป็นไม้เท้านะคะ ตัวนี้ถือว่าดีนะ จะได้รับ เขาเรียกว่าได้รับข่าวดีด้วย นะคะ ช่วงนี้นะก็อาจจะ ไม่ถึงกับว่า เลวร้ายนะคะ แต่ช่วงนี้ให้คุณต้องพยายามหนักกว่าเดิม เหนื่อยกว่าเดิม เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรเข้ามาให้ติดขัดนู่นนี่นั่น แต่ ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ ให้มีสติ มีสตินะ แล้วก็รวบรวมปัญญาที่เรามีความรู้ที่เรามีนะคะ บวกความพยายามเข้าไปอีก ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตบ้าง แต่ไม่ต้องตกใจ ช่วงนี้ก็ให้อดทนและ รอดูสถานการณ์ไปอีกสักระยะ คือให้รอบคอบนะคะ ลองคิด ถ้าวิธีนี้ไม่ดีเราก็คิดหาวิธีการใหม่ ช่วงนี้นะ มันอาจจะมีติดขัดบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับว่า มากมายนะคะ มันเหนื่อยอยู่แหละ แต่ว่าก็ยังพอไปได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ คุณก็ จะผ่าน ช่วงเวลานี้ไป นะคะ ลองเขาเรียกว่าเราอาจจะลองขยับขยายหรือว่าเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนแผนกอะไรบ้าง มันก็มีบ้างนะคะ เรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ เราก็เปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ไม่ต้องคิดมากนะคะ อาจจะ เปลี่ยนไปทำในสิ่งไม่ถนัด แต่มันก็ไม่ถึงกับว่าเลวร้ายนะ เราต้องพยายามต่อไปค่ะ มันจะประสบความสำเร็จแน่ ใบที่6 เป็นเหตุการณ์ในอนาคต เป็นไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World อย่างที่บอก ดวงจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ดีจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมีทุกธาตุเลยนะคะ อาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าถ้าอย่างการงานอย่างเงี้ยมีโชคด้านการงาน อาจจะได้เปลี่ยนไปในสายอาชีพที่คุณไม่ถนัดแต่มันก็จะดีขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณจากที่อาภัพที่ตกอับที่ผ่านมาแย่ๆ เดือนนี้แหละมันจะดี นะคะ มันจะดีนะ อาจ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมด้วย อย่างที่แม่บอกไปนะคะ เดือนนี้ให้เร่งทำบุญดีกรรมดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ดีขึ้นมาเอง นะคะ ช่วงนี้นะ อะไรที่ไม่เคยทำลองทำดูมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ นะคะ มีเกณฑ์นะอาจจะได้เขาเรียกว่าเป็นแบบ อะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตอะมันพลิกผันอะอย่าง เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็เข้ามาให้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็แล้วกันนะคะ มันดีแน่ๆค่ะ ใบที่ 7 ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยนะคะ เป็น 6 ไม้เท้าก็ยังไม่พ้นเรื่องงานเรื่องธุรกิจอีกแหละนะคะ อย่างที่บอกไปจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้อย่างใจหายใจคว่ำเหนื่อยนะคะ แต่ก็จะมีคนรอชื่นชมและ บุคคลรอบข้างเขาก็จะเห็นความสำคัญของคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำลงทุนลงแรงไปไม่ได้ เสียเปล่านะ คนก็เห็นความสำคัญอยู่ แต่ว่างานนะคะ หรือโปรเจกต์ที่ได้รับ ก็อย่างที่บอกไปพิถีพิถันรอบคอบ นะคะ ละเอียด นะ เหนื่อยนิดนึง แต่มันก็คุ้ม นะคะ ไม่เสียเปล่าแน่ ใบที่ 8 นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง Empress ตัวนี้ก็คือเป็นไพ่สูงสุดของผู้หญิงเลย มั่งมี อำนาจ มีไหวพริบสติปัญญาอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว รอดตายแน่นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกอับหรืออะไรสติปัญญาของคุณมี นะคะ เป็นคนที่ฉลาด รอบคอบมาก เอาไหวพริบในตัวของคุณน่ะ มาทำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะลองเอามาเปลี่ยนเป็นอาชีพหรือมุมมองใหม่ๆ จะดีขึ้นนะคะ ผู้ชายก็อยู่ใน เชื่อฟังอ่ะ ถ้าบางท่านนะก็อยู่ทำงานเป็นหัวหน้า ของผู้ชายอย่างเงี้ย นะคะ เรื่องเงินก็เริ่มเป็นปึกแผ่น เรื่องงานก็เป็นปึกแผ่น แต่ว่าเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้ก็รอไปก่อนนะ อาภัพรัก ยังไม่ได้เจออะไรนะ รอไปก่อน แต่ว่าขอให้มีเงินมีงานดีก็พอแล้วนะคะ ใบที่ 9 ความคิดภายในใจ เขาเรียกว่าเป็นอัศวินถือดาบแล้วก็ขี่ม้า ขี่ม้าขาวไม่ถึงกับว่าดีนะ เพราะว่าเขาถือดาบมานะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะนะคะ ระวังถ้าเป็นเขาเรียกว่าคู่แข่งจะทำทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้ระวังคนที่เข้ามาและอารมณ์แล้วอารมณ์ร้อนมีความรุนแรงนะคะ หรือตัวเราเอง อย่างเงี้ยอย่าพูดตรงเยอะ อย่าพูดอะไร จะคิดจะพูดอะไรช่วงนี้ให้ คิดแล้วก็พูดคิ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 ดย้ำแล้วย้ำอีกค่อยพูดออกไป ลดความรุนแรง ลดการเข้าใจผิด ช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรหน่อยก็เหมือนจะไม่ค่อยเข้าตาใครๆ มีแต่คนแอบมอง คนมอง คนเพ่งเล็ง คนไม่ชอบเราอะ อย่างที่แม่บอกไปนะ งานดีเงินดี ตำแหน่งดีก็มีคนที่ไม่ชอบ มีศัตรูเยอะ ดีเด่นเกินไปเขาก็ไม่ชอบนะคะ เขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อโค่นอำนาจ โค่นบัลลังก์ตัดกำลังเราอย่างเงี้ย นะ ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยนะ ก็ ระวังบุคคลที่เข้ามาแล้วกัน ดูดีๆนะคะ ใบที่10นะคะ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ ก็หยิบได้เป็น1เหรียญนะคะ เขาบอกว่าโชคลาภอะไรก็พอมีอยู่บ้างนะคะ การเงินเริ่มดีเริ่มมั่นคง บางท่านนะคะ มีเกณฑ์ถ้าไม่ได้มีโชคลาภอะไรมากก็จะมีเกณฑ์ได้ของฝากที่ถูกใจ นะ หรือว่าถ้าท่านมีพวกเพชร พวกจิวเวลรี่ค้าขายเนี่ยก็ดีนะคะ อาชีพนี้ แต่จะมีเกณฑ์ได้ของฝากที่ถูกใจ โชคลาภหรืออะไรต่างๆ หุ้น พวกเสี่ยงโชคเนี่ยขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ การเงินเริ่มดีแล้ว นะ ก็จะสรุปของ เป็นตัวพยากรณ์เป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษเดือนตุลานะคะ การเงินนี่คือมาแรงมาก นะคะ ถือว่าแรงอยู่นะ เริ่มดีเริ่มมีโชคลาภขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวเราด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะได้ของฝากที่ถูกใจ นะ จะมั่งมีเงินทองทรัพย์สินและอำนาจ ดี นะคะ เรื่องงานเหนื่อย แต่ว่าถ้ามันผ่านถ้ามันสำเร็จก็จะมีคนเขาเรียกว่า ยินดีชื่นชม กับเรานะคะ แต่ว่าเหนื่อย นะ แต่ถ้า เราอยากลองเปลี่ยนอาชีพในเดือนนี้เดือนตุลาก็ถือว่าดีพอเปลี่ยนได้นะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ พอได้อยู่ก็ยังมีโชคลาภ ด้าน การงานอยู่บ้างนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษเดือนนี้ จะดีกว่าที่ผ่านๆมานะคะ ดวงที่อาภัพที่ตกต่ำจะดีขึ้น นะคะ เตรียมรับมือกับ อะไรใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นมาแล้วแหละนะคะ เพราะว่าตัวท่านเองก็มีสติปัญญาไหวพริบอะไรต่างๆที่ดี นะคะ เดือนนี้นะเป็นเดือนที่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ใครคิดไม่ดีกับเราเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับไปทำไม่ดีกับเรานะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่โดดเด่น แล้วก็จะมีคนคิดคอยไม่ชอบเราอะเด่นเกินหน้าเกินตาเขาก็เลยมีคนคิดไม่ดี มีนินทาบ้างก็ไม่ต้องไปสนใจ นะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่ดีเด่นและจะมีคนไม่ชอบนะคะ คนที่เข้ามาไม่เป็นมิตรก็เป็นศัตรูเลย ให้ระวังด้วยนะคะ ยังไม่ต้องถึงกับไว้ใจใครมากนะ เรื่องสุขภาพนะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ บางท่านนะอาจจะได้เป็นเขาเรียกว่า มีเกณฑ์เป็นคุณแม่ นะคะสำหรับท่านที่มีพืชไร่นาไร่สวนอย่างเงี้ย ไปทำเกษตรกรรมก็ดีนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ที่หรือมรดกด้วยก็ได้ นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ เด่นอยู่นะคะ เด่นอยู่แต่ขึ้นบุญกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้น หมั่นเร่งทำกรรมดีไว้นะคะ เรื่องความรักก็นิ่งๆ ไม่มีอะไรหวือหวานะคะ เรียบเรียบไม่ออกเลยออกแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานนี่แหละนะคะ แต่ชีวิตโดยรวมก็ถือว่าดีนะเกณฑ์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษในเดือนตุลานะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ